สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวมินิซีรีส์จีนเรื่องเธอผู้กลับมาแก้แค้น นำแสดงโดยนางเอกสาวเหอหงซานที่มารับบทจางหวันเกอ ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มเซี่ยปินปินที่มารับบทลู่เย่ บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกที่ได้ย้อนกลับไปสามปีก่อนที่เธอจะตายโดยบังเอิญ เป็นเรื่องราวของจางหวันเกอนางเอกของเรื่องที่เคยเป็นนักศึกษาฝึกงานที่สำนักพิมพ์แต่กลับโดนหัวหน้าลวนลาม แต่พอนางเอกโวยวายเขาก็หาว่าเธอให้ท่าเขา ต่อมาเธอก็โดนโจเนียนแย่งงานภาพของเธอไปใส่ชื่อตัวเอง และยังทำมือนางเอกบาดเจ็บจนวาดรูปไม่ได้อีก ต่อมาเธอจึงกลายมาเป็นผู้หญิงในสถานเริงรมย์ และเจอกับลู่เย่พระเอกของเรื่องที่เป็นตำรวจมาเพื่อจับคนขายยาสาวงามอวีที่เป็นยาเสพติดในสถานเริงรมย์ที่นางเอกทำงานอยู่ ความจริงแล้วพวกเธอเคยรู้จักกันมาก่อน เธอได้แลกชีวิตตัวเองเพื่อช่วยเขา แต่พอเธอตายเธอกลับได้ย้อนกลับมาสามปีก่อนที่จะตาย เธอจึงตั้งใจจะแก้แค้นทุกคนที่เคยทำร้ายเธอในอดีต เธอพยายามเข้าหาเผยสวินคนรักของโจเนียนเพื่อแก้แค้น ยังมีพระเอกที่ฝันเรื่องราวแปลกๆซึ่งเป็นเหตุการณ์ในอนาคตที่เขาเคยเผชิญ แต่ตอนนี้เขากลับไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ฝันของเขาค่อยๆเปิดเผยบางอย่างกับนางเอก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวโรแมนติกดราม่าที่ดูสนุกเข้มข้นเคมีพระนางก็แซ่บมาก ออกอากาศทาง WeTV ค่ะ